กราบเรียน สุภาพชนคนไทยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า บี วี อาร์ ของ iPad นะครับผม เรามาลุยกันเลย เอาอะไรดีอะเอา เอ็กซ์ ยี่สิบสอง แม่ง ศูนย์ห้าเจ็ดดีกว่า เออ ศูนย์ห้าเจ็ด สตาร์ทไป สู้ใน โอเชียน เอาละ โอ้ yes อืม เยี่ยม ลงไปหนึ่ง สวยพี่สวย นี่ไง สวยมาก เขาบ้าแม่งเลย อืมหนึ่ง อือหือ แสบมาก เรียบร้อย สวยพี่สวย เรียบร้อยโล่งเลย ลงไปลำหนึ่งจะได้ป้าเอมากเลย เรียบร้อย เป็น S เรียบร้อยครับ ก็จบรายการไปที่สวัสดีครับ